大家好 ส่งการบ้าน อี พี หนึ่ง เรียนภาษาจีนด้วยตนเอง学习好不好在自己努力。学习好不好在自己努力。การเรียนจะดีหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความขยันของตัวเอง 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。大、口、马、不、白、女、你、好。จะมีอักษรจีนพินอินแปลไทยหนึ่ง 一、一、หนึ่ง สอง 二、二 สอง สาม 三、三 สาม สี่ 四、四 สี่ ห้า 五、五 ห้า หก 六、六 หก เจ็ด 七、七 เจ็ด แปด 八、八 แปด เก้า 九、九 เก้า สิบ 十、十 สิบ สิบเอ็ด ต้า ต้า ใหญ่ ต้าโค ต้าโค ปากใหญ่ ต้ามา ต้ามา ม้าตัวใหญ่ สิบสอง ผู้ ผู้ ไม่ ผู้ป๋าย ผู้ป๋าย ไม่ขาว ผู้ห่าว ผู้ห่าว ไม่ดี สิบสาม โค โค ปาก โขปาย โขปาย บทสนทนาของละคร จุยโค จุยโค ผิวปาก สิบสี่ ปาย ปาย ขาว ปายเซ่อ ปายเซ่อ สีขาว ปายโถ ปายโถ ผมหงอก สิบห้า ห女女 หญิง 女人女人 ผู้หญิง 女儿女儿 ลูกสาว สิบหก หมา หมา ม้า ปายหมา ปายหมา ม้าสีขาว หาวหมา หาวหมา ม้าที่ดี สิบเจ็ด หนี หนี คุณหรือเธอ หนีห่าว หนีห่าว สวัสดี หนีเมิน หนีเมิน พวกคุณหรือพวกเธอ สิบแปด ห่าว ห่าว ดี หาวหนือ หาวหนือ ผู้หญิงที่ดี หาวหายจือ หาวหายจือ เด็กดี นี่ก็จบ อี พี ที่หนึ่ง ส่งการบ้าน วันนี้ ในที่นี้ก็มีตัวที่ในการออกเสียงและการเขียนของพินอิน เวลาเขียนพินอินก็ต้องเขียน เขียน หนีห่าว เวลาอ่าน อ่านเป็นหนีห่าว อ่านเสียง เปลี่ยนเสียงตัวข้างหน้าเป็นเสียงสอง ตัวข้างหลังเป็นเสียงสามเหมือนเดิม หนีห่าว หาวหนือก็เหมือนกัน ถ้าเจอเวลาเสียงสามเจอกันสองตัวแบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนตัวข้างหน้าเป็นเสียงสอง ที่มันตัวเดียวเดียวแบบนี้ อันนี้ต้องจำให้ได้ แล้วก็ ถ้าเวลาเจอ บทต่อๆไปมันก็จะได้ง่าย อย่างเช่น ยกมาตัวนี้ มันก็จะมาผสมกันกับสายขาว สายขาวก็จะอยู่ ตรงตัวที่สี่แบบนี้ ก็จะ จำให้เราจำได้ง่าย ในนี้ก็ จะมีในบทเรียนของพี่จิ๋วเนาะ จิ๋วพุทธเต่าถ้า เพื่อนๆคนไหนสนใจจะเรียนภาษาจีนก็ ไปเสิร์ชดู ได้ จิ๋วพุทธเต่า ก็จะสอนอย่างละเอียด คลิปนี้ก็ขอส่งการบ้านเพียงเท่านี้ 再见。